ดอยภูชี้ฟ้า ฉบับคนเดียว Let's go ก็มาถึงสนามบินดอนเมืองแล้วนะ ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนที่เจอกันระหว่างทาง นี่เป็นการขึ้นเครื่องครั้งแรกของผมนะครับ ลุงแกเห็นผมเงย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 ลุงบอกไป่ะป่ะเดี๋ยวลุงไปส่ง หลังจากที่ได้ตั๋วเรียบร้อยแล้ว ผมก็มัวแต่เดินรอแต่เขาขึ้นเครื่องกันแล้ว
Metal link into the buckle and tighten the strap.
วิธีปลดเข็มขัดให้
ถึงไวมากตะกี้ยังดูแอร์เพลินๆอยู่เลย ต่อไปขึ้นรถไฟฟ้าจากสนามบิน ไปหารถเช่าขับกัน พอหนุ่มมาเดินอะไรทางนี้ ผมเดินวนหน้าร้านป้าอยู่สี่รอบป้าบอกไปเดี๋ยวป้าไปส่ง คนที่นี่ใจดีเกิน ที่เช่าแล้วนะ แต่พี่ต่างชาติแกเหมาหมด เลยกลับมาที่พักสรุปนอนกับพี่ต่างชาติเมื่อกี้นี้ เป็นห้องพักแบบรวมในห้องไม่มีคนไทยเลย ผมเอาเสื้อผ้ามาน้อย ว่างรอผ้าก็เต้นโชว์ไปหนึ่งสเต็ป มารู้ตัวอีกทีกล้องเต็มร้านเลย ตั้ง จี พี เอส มาใช้เวลาชั่วโมงครึ่ง แต่ขับมาจริงสามชั่วโมงทางขึ้นเขา ขับยากมาก เห็นมีอุทยานระหว่างทางก็เลยลองแวะเข้าไปแต่ไม่มีอะไรเลย แวะกินข้าวระหว่างทาง วิวสวยดีอาหารถูก โอ้โห เอาทางชันไปไหนเนี่ย ข้าวที่กินมากลางทาง เกือบพุ่งออกข้างทาง เห็นทางแบบนี้อย่าเพิ่งท้อนะครับ
กูมาทำอะไรที่นี่
สภาพหน้าผมสิตากแดดมาสามชั่วโมง ไม่แปลกใจเลยที่ทุกคนอยากมา ทุกคนที่ใครเอ่ยอ่ะล้อเล่น วิวสวยจริง เห็นแล้วหายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยก็บ้าแล้วคนไม่ใช่หุ่นยนต์ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่า
เที่ยวคนเดียว อี พี หนึ่ง แล้วก็จะมี อี พี เดียวด้วย